เรียนดูข้อต่อไปนะครับสำหรับพหุนามต่อไปหน้าตาจะเป็นกำลังสาม นะครับกำลังสาม พี เอ็กซ์ นะเท่ากับ x กำลังสามจะแยกตัวประกอบ นะครับโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ นะตัวประกอบของ สามสิบนะฮะลบสามสิบ มีอะไรบ้างนะครับบวกลบหนึ่งบวกลบสอง นะบวกลบสอง บวกลบ สาม บวกลบ บวกลบห้าใช่ไหมบวกลบห้านะครับอันนี้คือตัวอย่างลองสักหนึ่งตัวมาแทน นะครับนำ นำ x เท่ากับอะไรดี นะครับมาแทนแล้วทำให้พหุนามในนี้เป็น px เท่ากับศูนย์ นะครับนำ x เท่ากับ ส่วนใหญ่ตัวเล็กน้อยๆนะฮะลบสอง นะแทนค่า แทนใน px จะได้ นะครับจะได้จะได้ p p ลบสองเท่ากับ นะเท่ากับลบ แทนไปเลยนะครับได้ลบแปดนะลบแปด ลบ ตรงนี้ได้ลบนะครับนี่ก็มีลบชนกันได้บวกนะสอง เก้า สิบแปดทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามสิบแปดนะครับแล้วก็บุลบสามสิบอ่า เห็นชัดเลยว่าตรงนี้คือลบสามสิบแปดนี่บวกสามสิบแปดเท่ากับศูนย์ นะครับก็สรุปเพราะฉะนั้น x ลบลบสอง อ่าเป็นตัวประกอบ ของพหุนาม px นะครับตัวนี้เขียนใหม่ก็คือ x บวกสอง นะเราก็นำ x บวกสองไปแทนค่า อ่าไม่ใช่ไปแทนค่าไปหารนะครับ ไปหาร px นั่นเองจะได้ นะครับตั้งเครื่องหมายหารตัวนี้ลบสอง นะครับเพราะนั้นพหุนามตั้งต้นเป็นกำลังสามผลหารต้องเป็นกำลังสอง นะครับไปหาร เอาพหุนาม px หนึ่ง สองไม่มีนะครับสองได้ศูนย์ระวังนะฮะลบสิบเก้า ลบลบสามสิบบวกกันต้องเป็นศูนย์ ตรงนี้ได้สามสิบ ตรงนี้ชักลงมาได้ได้หนึ่งคูณกันได้ลบสองบวกกันลงมาได้ ลบสองตรงนี้คูณกันได้สี่ นะได้สี่บวกกันลงมาได้ลบสิบห้า ตัวนี้คูณตัวนี้โอเค ได้สามสิบพอดีนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่ง x กำลังสองลบ สอง x ลบสิบห้า นะครับผลหารคือ นะเศษเป็นศูนย์ อันสรุปดังนั้นนะครับดังนั้น ผู้นำ px จะเท่ากับตัวประกอบตัวแรกนะครับ x บวกสองคูณกับ x กำลังสองลบ สอง x ลบ สิบห้า นะกรณีนี้เราแยกต่อได้อีกกำลังสองนะครับ x บวกสองแล้วก็ แยกต่อได้อีกแยกแบบง่ายๆได้เลยครับข้อนี้ นะสาม สาม ห้า สิบห้า ลบเป็นลบสองแสดงว่าเป็นลบที่ห้านะครับเพราะว่าสองตัวนี้บวกกันได้ลบสองก็ได้บวกสามก็ลบห้านะครับ ก็อันนี้คือคำตอบเลยครับ